เปิดประเดิมวันแรกนะฮะ กินข้าวมันไก่ ตอนนี้นั่งอยู่ในไหนนะ
ลาวเรา
นั่งอยู่ในเล้า
เราไม่คุ้มเนาะ
ในนี้ก็สิทธิพิเศษก็ มีเครื่องดื่มใครสำหรับขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ เต็มที่ไปเลยฮะ แต่ผมไม่กินก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ขอตัวกินข้าวกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ที่เยอรมันนะ ตอนนี้นั่งรอเครื่องอยู่ เครื่องออกตอน5 ทุ่ม ไปถึงที่นู่นตอนเช้าเลย เราบินการบินไทย โอ้โห รอบก่อนมีคูเวตคน คูเวตนี่เกือบตาย ไม่รู้จะตรวจอะไรเยอะแยะ ตรวจที5รอบนะฮะ ปกติเราตรวจถ้าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันจะใช้การตรวจในประมาณ2เที่ยวนะ เยอะสุดละดังนั้นไปคูเวต5เที่ยว ไม่รู้ตรวจหาระเบิดหรือเปล่า
แผนการเดินทางคือเราเดี๋ยวเราไปทำงานที่เยอรมันก่อน ก็เดี๋ยวจะข้ามไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะ วันนี้ก็ถึงเยอรมันเรียบร้อยแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว รอบนี้นั่งการบินไทยมา อากาศ เย็นกว่าที่คิด เขาบอกว่า7 องศาใช่ไหม แต่ตอนที่เราดูนะ เขาบอกว่า 20 องศา นี่ดู สภาพ เย็นไหมล่ะ <laughs> ถึงแล้ว นี่สถานีรถไฟแฟรงก์เฟิร์ต
อากาศเย็นน่ะ
หนาวมาก ไม่รู้กี่องศา เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางไปที่พักกันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ <laughs> ไม่ใช่รถไฟฟ้าสิ station รถไฟนะแฟรงก์เฟิร์ต station นะครับ ตอนนี้ก็7 โมงเช้าแล้วครับ แดดดีมาก ไม่หนาวเลย <laughs> เดินทางไปที่พักกันครับ โอ้โห เนี่ย มื้อแรกผมสั่งนี่มา เป็นเหมือนพิซซ่านะ ผักขมกับเห็ด เอกินครัวซอง เนื่องจากมาเช้าเกินนะฮะ ยังเข้าที่พักไม่ได้ ก็เลยต้องหาอะไรกินก่อน อากาศกำลังดี นี่แล้วเราก็เดินเจอนะฮะ จุดชาร์จ EV Station ของที่นี่นี่ ดูหน้าตาตู้กัน ตู้เล็ก ตู้เล็กกว่าที่บ้านเราเยอะเลยนะ
แต่ไม่รู้ว่ามันกี่โวลต์เนาะ
มันไม่ยอมบอกว่ากี่โวลต์เนาะ
ถ้าบ้านเรามีแบบ ข้างทางได้แบบนี้ก็คงจะดี
นี่ที่ชาร์จแบบ อยู่ข้างทางเลยอะโคตรเจ๋ง รถ EV ที่นี่เยอะมาก
ใช่
ที่เห็นแบบเบนซ์ประหลาดประหลาดเพียบเลย โหท้องฟ้าสวยมาก ดูดิ ดูท้องฟ้าดิ
แดดแรงมาก แต่หนาวมากเช่นกัน
อุตส่าห์เปลี่ยนชุด ร้อนเฉย <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวตรงเมืองเก่านะ แล้วก็ไปกิน ร้านเบอร์เกอร์ ร้านเดิมคราวที่แล้วเรามากินนะอร่อยมากเลย แต่ครั้งนี้ไม่รู้จะอร่อยอีกวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูย่านเมืองเก่ากันครับ เร็วเร็วเร็วแดงแล้วแดงแล้วเร็วเร็ว
ลาว
ตอนนี้เราก็ เดินใกล้ถึงย่านเมืองเก่าแล้ว นี่
อ๋อมี EV station อีกแล้วนะ
มี EV อีกแล้ว
อ๋อเป็นนิสสันเลยนะ Leaf ใช่ไหม
มีสัตว์ลาฟ
ที่นี่เขาใช้กันเยอะนะรุ่นเนี้ย
นี่ เมื่อกี้ก็นิสสัน
รุ่นเดียวกัน
นี่ โอ้โห สวยมากอ่ะ
อุ้ยมันเท่าไหร่แล้ว
ใกล้ถึงแล้ว นี่ดูสถาปัตยกรรมเขา
แล้วแต่ละคูหาก็คือ คนละคน อันนี้ไม่รู้เรื่องนะเพราะว่า
คนละคนหมดเลย อันนี้เราไม่รู้นะเพราะว่ามันคืออะไร แต่ก็คือเป็นคนแบกเสา อลังการมาก ตอนนี้คืออะไรเราก็ไม่รู้ <laughs> เราแค่เดินมาตรงย่านเมืองเก่านะครับ
ซึ่งปกติเสาร์อาทิตย์อะตรงเนี้ยจะเป็น ตลาด farmer market
คราวที่แล้วที่เขาเล่นเล่นลูกโป่งไงจำได้ไหม
ไม่ใช่ตอนนั้นมันอยู่อีกที่หนึ่ง อันนี้มัน farmer market ไงที่เรามากินกาแฟตอนเช้าอ่ะ
อ๋อเอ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 อใช่
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ ถ้าเป็น
ที่เรามาซื้อไส้กรอกกินอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ ก็จะเป็นแบบว่า ผลไม้จากแบบชาวไร่อะไรอย่างเงี้ย เออก็มาวางก็กินอะไรก็ไม่ค่อยเป็นหรอกซื้อเป็นแต่ไส้กรอก
<laughs> โอ้โหว้าว ถึงแล้วย่านเมืองเก่า มาแฟรงก์เฟิร์ตต้องมานะ ที่นี่ สวยไหม
อืม
อู้สวยมาก ตอนนี้ก็คือแลมเบิร์กนะฮะไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า สวยมากประติมากรรมแบบเก่าแก่ นี่ สวยสวยสวย ถ่ายรูปกัน ถ่ายตรงเนี้ยถ่ายตรงเนี้ยสวย
คนท่องนะโมตัสสะยัง
ท่องแล้ว
ทำไมมันเงียบ
GT3 ยังรอ นี่ถึงร้านเบอร์เกอร์แล้วละ โคตรอร่อยร้านนี้ ซอสเด็ดมากเดี๋ยวพาไปดูเมนูข้างในกัน อาหารมาเวลมาเวลสั่งเบอร์เกอร์มากิน ร้านนี้เบอร์เกอร์เด็ดกับซอสแสนอร่อย และโค้ก โคซ่าโค้กซ่ามาก
ตาไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
อืม
อร่อยมาก ซอสบาร์บีคิว กับ Parma ham โอ้โห
นี่อันนี้ซอสนี้ก็อร่อย
นี่อันนี้ก็อร่อยซอสเฟรนช์ฟราย
วันนี้เราไม่สั่งเฟรนช์ฟรายกิน
ใช่เพราะง่วงแล้ว ถ้าที่ไทยตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้ว
งามงาม
หมดเรียบร้อยเช็คบิลแล้วครับ ทั้งหมด 1,000พอดี
1,036 บาท
1,036 บาท ก็โอเคนะ ชิ้นใหญ่มาก ก็เหมือนกิน ร้านอาหารที่ไทยเนาะ เบอร์เกอร์ชิ้น 300-400 บาท
เอา คืออร่อยนะปกติเอไม่กิน
เออปกติเขาอะไม่กินผักแล้วก็ไม่กินเบอร์เกอร์ด้วย
พวกเบอร์เกอร์ แต่ว่าร้านเนี้ยคือกินหมด
ร้านเนี้ยคือกิน
ทำให้กลับไปแล้วกินเบอร์เกอร์
เออ
เพราะว่ากินไม่กินกินไม่เป็น ปกติกินไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะ อร่อยจริง ร้านนี้ confirm ครับ มาแฟรงก์เฟิร์ตต้องมาเจอนะ
แต่น้ำมันกินไม่ได้นะมันมีขยะเต็มอ่ะ
อืม
ไหนเขาบอกว่าน้ำกินได้
โถฉี่หรือเปล่า <laughs> ช่วยช่วยช่วย
อากาศจริงๆตอนนี้คือมัน
ร้อนชิบหายเลย
ร้อนชิบหายมากแต่เห็นเขานั่งอยู่คือมันไม่ได้ชิลนะแต่ว่า เมื่อกี้ถ้าอยู่ในร่มคือหนาวหนาวเลย
เย็น
แต่พอโดนแดดปุ๊บคือร้อนร้อนแบบ ร้อนเปรี้ยงป้าง
เฮ้ย เดี๋ยวพาไปเดินสะพานเหล็กดีกว่า ไปสะพานเหล็กกัน สะพานเหล็กอยู่ทางนู้น
ก็เราเดินอ้อมมาจากฝั่งนู้นแล้วเธอเดิน
เดินมาดูตรงนี้อ่ะ
พี่เนก็เราเดินไปแล้ว
<laughs> โอ้มีลูกโป่งด้วย บับเบิ้ล
Where is bubble?
เหมือนแบบ5 โมงเย็นแล้วแล้วเขาเลยเคาะระฆังนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะ นี่คือสะพานเหล็ก อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่มาแฟรงก์เฟิร์ตต้องมานะ อยู่ข้างหน้าเรา นี่
Iron Bridge
Iron Bridge อย่าออกเสียงผิดนะ กลายเป็น เหล็กเลยนะ
อันนู้นเป็นเรียกอะไร
museum เป็น
อันนี้ก็เข้าได้
ต้องเสียตังค์
เหรอ
ใช่ แสดงงานศิลป์งานรูปภาพอะไรเงี้ย
คาเฟ่ที่นี่ก็จะน่ารักน่ารัก
คาเฟ่ที่นี่ก็จะเป็นแบบแนวหันสู้แดด
เดี๋ยวเราจะไปคล้องกุญแจกัน
เรามีกุญแจด้วยเหรอ
เราไม่มีกุญแจ
คราวที่แล้วมาเรามาตอนกลางคืนเนาะ เลยไม่สวย ตอนนี้จะมีจุดให้ชมมาสองสะพาน ก็คือสะพานนี้กับสะพานนู้น
นี่คือแม่น้ำไนล์เลย
แม่น้ำไนล์ สวยปะ
แล้ว
นี่
เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าฝั่งนู้นมีอะไร คือพออยู่ในร่มมันจะหนาวหนาวเลยแหละ แล้วพอแบบโดนแดดนิดนึงก็คือ ร้อนแบบหน้าไหม้
ปากคาบ นี่มีบริการ ล่องเรือด้วยนะ ไม่รู้ว่าค่าล่องเรือนี่เท่าไหร่ ไปดูไหม ใช้เวลาล่องเรือเนี่ย
50 นาที
50 นาที
ค่ะ
12
ถ้าเป็นสองคน
13 ยูโร เท่าเบอร์เกอร์เมื่อกี้เลย <laughs> สองคนก็1,000พอดีนะ
อืม
ไปไหม ไม่ไปดีกว่า เราเสพจากข้างล่างพอละ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนาน
ใช่ เราง่วงแล้ว
อุ้ยเป็ด
อุ๊ย ครับครับ อืมขาใหญ่มากอ่ะ
ไปเลยอย่ามาตรงนี้เลยคนนี้มากินเป็ด
<laughs>
น้องไปแล้วไปอีกแล้ว
มาเยอะมาเยอะ
อะไรมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย นู่นฝั่งไหนเขามีร้านอาหารด้วย
แล้วข้ามไปดู
นั่ง เฮ้ย
ดูดิน่ารักอ่ะ นี่
เราจะประคองรักกัน
เออแล้วก็นี่เขาได้อารยธรรมมาจากสะพานพุทธบ้านเราแน่ๆเลยนี่ มีเหมือนกัน ตลอดเส้นทาง
ช่างอุด <laughs>
ขอเสียงตรงนี้เอเอ Love Family
เราไม่มีปากกา ผ่านสวย
สวยอ่ะฝั่งนู้นก็สวย อันนี้เป็นแม่น้ำไนล์
เป็นแม่น้ำไนล์นี่เขาได้ เขาได้ มาจากเกาหลีแน่ๆเลยอ่ะ เขาต้องไป ห้อยที่อินชอน แล้วเราก็จะเดินกลับสะพานนู้นใช่ไหม
สะพานนี้เลยนะ สะพานที่เป็นห้อยๆอ่ะ ก็คือที่เนี่ย เขาจะไม่ใส่ แมสกันแล้วเนาะ ก็คือไม่ค่อยใช่ถ้าเป็น
ถ้าอยู่ outdoor ยังไม่ใส่แหละ
outdoor แต่ถ้าเข้าไปข้างในที่แบบเป็นปิดเป็นห้างเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังใส่บ้างบางคนก็ไม่ใส่
อืม
ก็คือเขาไม่ได้ซีเรียสกันแล้วตรงนั้น
โอ้ยนี่ก็สวยถ่ายมุมนี้หน่อย
ได้
นี่ ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสาม หนึ่งแล้วหนึ่งนะอีกทีรอคนก่อน หนึ่งสอง ดูบรรยากาศคนนั่งปิกนิกนะฮะ นี่หอบ มาเองเลยนะฮะ เมื่อกี้ก็มีคน แบกแบบบารากุมาเลย นี่ริมแม่น้ำไนล์ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองแฟรงก์เฟิร์ตซิตี้ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานสลิงตัวนู้นนะฮะข้างหน้าเราตรงนู้นนั่น เพื่อกลับที่พักไม่ไหวแล้ว เปรี้ยงๆแบบนี้นี่6 โมงเย็นแล้วนะครับ6 โมงเย็นของที่นี่แดดเปรี้ยงเลย นี่มีคนพายเรือด้วยเธอ เห็นคนพายเรือปะ นู่นอ่ะ
แล้วเรือใหญ่อ่ะ
เรือใหญ่โดนทับ โอ้โห มันจะชิวอะไรกันปานนี้ ดู โอ้โห
ก็คือตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นนะ
6 โมงตรงเลย
เออ 8 นาฬิกา
6 โมง 6 โมงเย็นนี่แดดสว่างจ้าเมงเฉิดฉายมาก
ใช่ แล้วก็แบบเหมือน ทุกคนเขาก็จะมานั่งชิลตาม ริม นี้นะคะ
ที่นี่นี่เขา slow life มากเลยนะ สังเกตว่า เนี่ย ถ้าเราดูกันดีๆเขาจะไม่จับโทรศัพท์มือถือเลยนะ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันปุ๊บเขาจะไม่เล่นโทรศัพท์เลย
ก็เหมือนเวลาตอนที่เราทำงานอะเรามันแบบว่า Thailand style อะตอนที่แรกๆเลยเราก็ไม่รู้วัฒนธรรมเขาเป็นไง เราก็จะนั่ง ทำงานอะเราก็จะออนไลน์ตลอดเวลา แต่กับที่นี่นะ คือเขาจะไม่จับโทรศัพท์เลยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคือแบบเสียมารยาทมากๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออคือถ้าเขาอยู่ด้วยกันคือเขาจะไม่เล่นมือถือเลย ซึ่งเราทำไม่ได้เพราะถ้าเราตอบลูกค้าช้านิดนึงก็คือลูกค้าไปเลยลูกค้าโกรธ
<laughs> ลูกค้าโกรธหาว่าไม่ใส่ใจ
ลูกค้างอนไปเลยใช่
บางทีเรากำลังตอบอยู่แล้วต้องวางเงี้ย ลูกค้าหาว่ายิงอีก
ใช่
<laughs>
ตอบไม่ทัน บางทีก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าแบบ ทำกันเองทุกอย่าง จะแอดมินจะตอบจะอะไรคือเราทำเองหมดเลยอาจจะช้าบ้าง อุ๊ยดอกเดซี่
นี่ดาวเดซี่
น้องน่ารักมากเลยขึ้นได้ตามทาง
ไปเดี๋ยวเราขึ้นสะพานข้างหน้ากัน ไปกัน
เขาจะให้แบบจักรยานข้ามได้แต่ว่า อันแรก มันข้ามไม่ได้หรือเปล่า
ข้ามได้เมื่อกี้สะพานเหล็กก็ข้ามได้
อ๋อเหรอไอรอนก็ข้ามได้ อันนี้
เนี่ย
อืม ก็รถ
จักรยานมา
อืม
นี่ สะพานแขวน สวยอะ
จริงๆตอนนี้เราเดินเยอะมากเลยนะทั้งวันอะเอาจริง แล้วก็
เดินไม่ไหวแล้วถอดเสื้อแล้วเนี่ย
เรา <laughs> แล้วแบบ วันนี้เราซื้อ Frankfurt Day ใช่ไหมวันหนึ่ง
เออทำไมเราไม่นั่งรถไฟอ่ะ
Day ticket คือเมื่อเช้าอ่ะนั่งรถไฟผิดสายวนเวียนไปวนเวียนมาจนเมาไปหมดตีกันไปรอบหนึ่งแล้วทุกคนเราก็เลยแบบว่าเออไม่นั่งแล้วรถไฟเพิ่งพาขาตัวเองสรุปว่า มันเหนื่อย
แล้วเสียตั๋วทำไม one day ticket เนี่ย เอ้ย
แค่นั่งเมื่อเช้าเอาจริงๆนั่งรอบเมืองอ่ะถือว่าคุ้มมากนะเพราะว่า
ลงแค่สองป้ายนั่งอยู่2 ชั่วโมง
<laughs>
ไม่ใช่2 ชั่วโมงผิดชั่วโมงกว่า
เออคือมันเรื่องจริงเลยอุ้ยด้านล่างเขาเขียนอะไรกันเนี่ยที่เขาก็จะมีศิลปะศิลปะเหมือนกันนะ
นะ
เนี่ยเขาก็จะมีความแบบ ไม่ใช่แบบว่าสะอาดสะอ้านอะไรขนาดนั้นนะทุกคน
โอ้ยแต่มุมนี้ดูในกล้องดิ ดูดิ
โอ้โคตรสวยเลยแม่น้ำไมน์
ดูท้องฟ้าดิ
แดดมันจ้ามากใครจะไปเชื่อว่านี่6
โคตรสวยเลยอะ
โมงกว่าๆแล้วอะ
6:20แล้วมั้งเนี่ย
เออ
สวยมากเมื่อกี้ทางที่เราเดินมาเนี่ยเราเดินมาจากตรงนู้น เลาะมาจากนู้นเลยสะพานเหล็กสีเขียวๆตรงนู้นน่ะ โหเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย เราเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย แอบทำอะไรอะ
กินข้าววิน เฮ้ยเราไปเช่าเรือพายแบบเขาปะ
เนี่ย โอ้ย
เออแต่ว่าเราเหลือกันสองคน
มันจะอนาถาน่ะ มันจะไม่สนุกอย่างเขาหรอก <laughs> กูว่า
ที่แบบมันจ้ามาก
ไปและกลับที่พักแล้วครับผม อ๋อก่อนกลับที่พักนี่ พรุ่งนี้เราไปทำงานใช่ไหมเราจะไปนอนอพาร์ตเมนต์กัน ทีนี้เราก็เลยพก น้ำมันหอยน้ำปลาเพียบเลยจากประเทศไทย
เดี๋ยววันนี้เรา
เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อ ของที่ซูเปอร์ก็จะมีซูเปอร์ของเอเชีย กับซูเปอร์ของที่นี่เนาะเพราะเราอยากกินไส้กรอก
เราต้องประหยัดนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า
อาหารแพงมาก
ใช่แล้วเราก็ไม่ใช่บุคคลที่ร่ำรวยเราต้องทำงานงกงกงกฉะนั้นนะคะลูกค้าทุกท่าน แวะเข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะถึงแม้ไม่อยู่
เอา ขายของซะงั้น
<laughs> ถึงแม้ไม่อยู่ร้านนะคะแต่ทีมงานคุณภาพเหมือนเคยทุกคน รับรองกลับไปเอาอะไรเด็ดๆกลับไปให้ลูกค้าแน่นอน
ใช่เพราะตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ของ นาโนเล็กตัวใหม่เนี่ยเพียบเลยนะแล้วเราก็จะมาอัปเดตความรู้เพิ่มเติมด้วยของทางแบรนด์นาโนเล็กครับ
ใช่เลย
ไปซุปเปอร์
เขาก็จะให้เราไปทางนี้ มองมาทางนี้
อันนี้ภาพสัญญาณมันช้านะ
ถ้าเป็น iPhone ก็จะเป็นแบบนี้เขาจะบอกว่าจะให้เดินไปทางไหน สมมุติเราหมุนเข้าไปนี่ ผิดด้านผิดด้าน เขาบอกให้มองไปทางนี้
เนี่ย
เดินต่อไปทางนี้
ตรงไป
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็จะบอกเลย
ก็ตามเส้นทางเลย
โอ้นี่แถวนี้เขาวุ่นวายกันมากเลยครับ ร้านไวน์ร้านเบียร์เพียบเลย นี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
เบียร์ ทุกคนจะกินเบียร์ เราไม่กินอ่ะ
กินไหม ทุกคนกินเบียร์กินไวน์กินแชมเปญกันเนาะ เรากินไม่เป็น
นี่มันคือเทศกาลเบียร์แล้วอ่ะ เราไม่กินไง เราก็เลยเก็บเงินไว้ซื้อไส้กรอกกิน เอ่อ
สั่งไอติมมัวตัวมาก กินเจลาโต้ เจลาโต้ อร่อยไหมกินแล้วแหละ
มะนาว
มะนาว นี่กินสตรอเบอรี่
อยากเอาลูกใส่รถแบบนั้นมาก
รถอย่างนู้นเหรอ รถอย่างนู้น แรงมาก โคตรแรงอ่ะเป็นจักรยานแล้วมีไฟฟ้าโซน